สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตนะครับ สินค้าภายในร้านนะครับปัญญาแทรคเตอร์ สาขาสองบ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ ว่ามีรุ่นไหนกันบ้างอัปเดตช่วง ก่อนสงกรานต์นะครับ วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก่อนอื่นครับก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันในช่องทาง Facebook YouTube และก็ TikTok นะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆในช่วง สงกรานต์นะครับขับขี่ปลอดภัยนะครับเมาไม่ขับนะครับ สนใจแวะดูรถแทรกเตอร์ช่วงสงกรานต์ก็เชิญที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ยินดีให้บริการนะครับเริ่มต้นกับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันโปรโมชั่นนะครับ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทใบมีดหน้าพร้อมผานพวนนะครับ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนี่เลยครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับรถจดทะเบียนปีหกสิบ คันต่อมาก็ทำโปรโมชั่นเหมือนกันนะฮะ สี่แสน เก้าหมื่น บาทนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาทใบมีดหน้าพร้อมผานพวนนะครับนี่เลยยางดีๆนะครับ ถัดมานะครับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้ยางใหม่สี่เส้นเลยครับ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับใบมีดหน้าพร้อมผานพวนเหมือนกันครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับลงมาทดลองขับได้ แอล ห้าสิบ เดี๋ยวจะมีเข้ามาใหม่อีกนะครับเป็นตัว เอส พี นะครับ ข้ามค่ายมาที่ ยันมา อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที นะครับห้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับ รถจดทะเบียนปีหกสองใบมีดหน้าพร้อมผานพวนยางใหม่สี่เส้นนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทใบมีดหน้าพร้อมผานพวนนะครับ กับยันมาห้าสิบเอ็ดแรงใครที่ต้องการยันมาสวยๆนะครับเชิญที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ อ้าวถัดมาทางด้านนี้อีกนะครับด้านนี้ก็จะเป็นอ่าเริ่มต้นกันที่ อ่าคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ใบมีดคันบนนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็น ผานพวนนะครับ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ รถปี หกสองนะครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับรถปีหกสี่นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่สิบ เอส พี นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวนะครับที่ร้านเราก็มีแล้ว ถัดมาเป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ เป็นตัว เอส พี เนาะโครงหลังคาเหลี่ยมลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับนี่ สี่เจ็ด เอส พี นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจะเปลี่ยนเป็นโรตารี่ก็ได้นะครับลูกค้านี่เลย ปรับสภาพเช็คให้เรียบร้อยนะครับ มาไซส์เล็กๆกันบ้างนะครับกับรถงานล่องอ้อยล่องมันล่องข้าวโพดนะครับเริ่มต้นกับรถแทรกเตอร์โซลิดยี่สิบหกแรงม้านะครับเครื่องยนต์สามสูบนะครับระบบ หกเกียร์เดินหน้าสองเกียร์ถอยนะครับนี่เลยระบบ พี ดี โอ สองระดับ ตัวรถพร้อมโครงกันอ้อยแล้วก็ด้านหลังให้เป็นโรตารี่ใหม่ นาซานั่นเองนะครับ รับประกันหนึ่งปีนะครับโรตารี่นาซา แปดสิบห้าเซนติเมตร สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับ คูโบต้า บี สองสี่สองศูนย์ นะครับนี่เลยคันนี้ก็รถผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับ อะไรซื้อที่ในไทยแล้วนี่แหละครับ รถปีห้าสี่นะครับถ้าจำไม่ผิดปีห้าสี่ตัวรถพร้อมโครงกันอ้อยแล้วก็ให้เป็นโรตารี่ใหม่เหมือนกันครับของนาซานะครับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ บี สองสี่สี่ศูนย์ นะครับตัวรถโครงกันอ้อยแล้วก็โรตารี่นาซาใหม่นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่ตระกูลไซส์ B นะครับ แหมใครอยากได้รีบๆด่วนๆเลยฮะ งานล่องอ้อยนะครับตอนนี้ก็ต้องใช้งานนี้แล้วครับตัดอ้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับรุ่น B นี่ขายดีมากเลยตอนนี้ ข้ามมาทางด้านนี้นะครับเป็นรถเกี่ยวนะครับ ดี ซี เจ็ด เอ่อ ดี ซี เก้าห้า จี เอ็ม Plus นะครับคันนี้จดทะเบียนปีห้าห้านะครับ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท คันนี้คันนะครับ จี เอ็ม อ่า ดี ซี เก้าห้า จี เอ็ม นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ อันนี้จะราคาถูกกว่านะครับ ด้านในอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับอ๋อรถแทรกเตอร์ด้านในก็มีนะครับเป็นยันมาห้าหนึ่งแมนยูนะครับ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับรถทะเบียนปีหกสามนะครับ ใบมีดหน้าพร้อมผ่านพ่วงเหมือนกันครับอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็ด้านนี้จะเป็นตัดหญ้านะครับขนาด หนึ่งจุดสอง เมตรกับ หนึ่งจุดสี่ เมตรจากค่ายนาซานั่นเองนะครับใครที่ต้องการตัดหญ้านะครับแบบผ่าหลังนะครับนี่เลยมีผ่าหลังได้สามารถเปิดผ่าหลังตัดต้นมันได้นะครับนี่เลย ค่ายนาซานะครับ หนึ่งจุดสอง เมตรราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ อ่าอันนี้คือราคาโปรลดแล้วเนาะจากราคาเต็ม สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็ตัวสอง หนึ่งจุดสี่ เมตรนะครับ หนึ่งจุดสี่ เมตรก็อยู่ที่ อ่า สามหมื่นหนึ่งพัน ลดเหลือ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อย กับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งจุดสอง กับ หนึ่งจุดสี่ นะครับโรตารี่ก็มีนะครับจากค่ายนาซานะครับผานพวนจากค่าย ซี เอส นะครับโรตารี่จากค่าย ฟาร์มเทคก็มีนะครับผานพวน โรตารี่ไซส์เล็กก็มีนะครับสนใจแทรกเตอร์มือสองนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงใหม่และมือสองนะครับเชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์เปิดทำการทุกวันนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ